รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New MG HS PHEV
สวัสดีค่ะพบกับรายการตีท้ายครัวนะคะ
สวัสดีครับ
รายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่เอาตามประตูวันนี้นี่ฉันจะพาเธอไปตีท้ายครัวมิส
อะจริงเหรอเพิ่งได้ตำแหน่งมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มิจฉาชีพ
อ๋อก็คิดว่ามิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สมิส
คนนี้เป็นมิจฉาชีพที่คอยหลอกล่อเราให้ซื้อสินค้าตลอดเวลา
โอ้ยพูดงี้ก็รู้แล้วมีอยู่คนเดียว
<laughs> จริง
น้องแจ็คไงน้องแจ็คแฟนฉันไง
แจ็คแฟนฉันนี่เราขับรถมานานมากแล้วนี่ยังไม่ถึงเลยนะบ้านนางเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละบ้านนางอยู่ไกลนิดนึง
แล้วอย่างนี้ต้องชาร์จไฟเพิ่มไหม
ไม่ต้องชาร์จเพราะว่าทุกครั้งที่เราชะลอรถนะเขาก็จะชาร์จไฟคืนเข้าแบตเตอรี่ไว้เลยแถมเลือกระดับการชาร์จได้ด้วยเออสะดวกปะล่ะ
รถไฟ สะดวกอย่างเงี้ยเหมาะกับขับในเมืองเนอะแล้วก็ประหยัดด้วย
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่ะเลี้ยวเข้าไปเลย
ขายบ้านครับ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 เอาพี่โอ้รถสวยมากเลย
ขายบ้านขายบ้านอ่ะ
เอามาพี่ขายบ้านครับขายบ้าน
สรุปขายจริงหรือว่าเป็นมุกเนี่ย
สวัสดีค่ะมิสสวัสดีมิส
เอ้ามิดอ๋อมิดแกนเหรอ
ไม่ใช่มิสฉาชีพ
นี่
มิจฉาชีพ
สวัสดีครับคุณอาร์ตพลังธรรมสวัสดีครับคุณโอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขายบ้านครับ
สรุปขายจริงหรือเป็นมุกเนี่ย
คือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยรายการตีท้ายครัวนะผมปฏิเสธหมดนะ
อ่ะแล้วทำไมวันนี้รับอ่ะ
ก็จำเป็นแล้วต้องขายแล้ว
<laughs>
เอาสรุปจริงๆแล้วเนี่ยแกงรายการให้ตีท้ายครัวมาถ่ายเพราะว่าต้องการขายบ้านนี่เองแหละครับเนี่ยข่าวที่แล้วก็ทีหนึ่งแล้วให้ไปถ่ายคอนโดเพราะจะขายคอนโดโธ่แจ็คนี่มิตรตัวจริงเสียงจริงเลยนะเนี่ยงั้นวันนี้เราจะได้ดูอะไรกันบ้างเนี่ย
ถึงเวลาแล้วฮะ
แล้วผมบอกให้นะคุณผู้ชมคุณไปดูบ้านคนอื่นมานะ
อ่าฮะ
เห็นแบบแต่งสวยๆนะ
เออ
บ้านเนี่ยตัวบ้านเนี่ย5 ล้านนะของตกแต่งเนี่ย20 ล้าน
เฮ้ย
ข้างในเนี่ยเหรอ
เฮ้ยโอ้ยเขาต้องมีของเล่นของเขาอย่างน้อยแม่งต้องแบบเยอะมาก
ทำไมอ่ะมันแพงอะไรมันแพงอะไร
คือผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นแบบ
เฟอร์นิเจอร์เหรอ
interior ที่แบบว่าแต่งให้พวกดาราฮอลลีวูดอะ
เออ
แล้วพอดีไปเจอกันแล้วก็รู้จักกันแล้วก็เขาก็นำเข้ามาของแบบตกแต่งบ้านเนี่ยตัวบ้าน5 ล้านผมตกแต่งเนี่ยทั้งหมด20 ล้านภายใน
ขนาดนั้นเลย
ถูกต้องครับ
แล้วนี่สรุปขายจริงไหมเนี่ย
ขายจริงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ถ้าคุณอยู่รอนะรายการตีท้ายครัวนะเคยเห็นโซฟานี่ป่ะไอ้วอซาเช่อะ
เออ
1.5 ล้าน
ฮะ
บ้า
เดี๋ยววันนี้มานี่ถ้าอยู่รอทันนะ
อ้าว ก็มีข่าวว่าคุณถังแตกไม่ใช่เหรอ
ไม่ถังแตกดิ
เอาไม่จริงใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้แตกไม่มีเรื่องถังแตกเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าถังแตกคืออะไร เป็นคำโบราณ
โอ้ขนาดว่าต้องใช้เวอร์ซาเช่5
ถังแตกคือจนแล้วทุกวันนี้ไม่มีตังค์
ล้านไม่ใช่
ประเด็นคือไม่ได้จน
เออ
ขายเนี่ยเพื่อว่าถ้าใครชอบก็มาซื้อ
อ๋อ
เออ
ถ้าไม่ชอบไม่ต้องเอาเพราะว่ามันหายาก
เข้าใจ
แต่เราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากขายด้วย
อ่า
ถ้าคุณไม่อยากซื้อไม่เป็นไรแต่ที่เราจะขายเพราะว่า มันหายากทำเลดีแบบเนี้ยเมื่อกี้คุณขับผ่านเซ็นทรัลแจ้งป่ะ
อ๋อใช่ใช่
ล้างไม่ดีนะโทษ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 
ถึงขั้นจอดเทียนหน่อยอ่ะ
เมื่อกี้พี่เห็นป่ะพี่เห็นว่าทำเลไอ้เซ็นทรัลแจ้งอ่ะ
ติดถนนใหญ่เลย
เดินขึ้นห้างเซ็นทรัลแจ้ง เดินขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยอนาคต
แต่ว่าเราเอารถ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่มันทำเลดีไม่ได้อยากขาย
แล้วของข้างในให้หมดเลยมา20 กว่าล้านเนี่ย
ก็ได้หมดดูข้างในหมดไอ้ข้างในเนี่ยคือบันไดเนี่ยทำเป็นชาวารอฟสกี้บันไดอะ
อะไร
ชาวารอฟสกี้นี่เรื่อง
เป็นคริสตัลหมดเลย
คริสตัลหมดเลยเพราะว่าคือจะแต่ไม่ค่อยอยากให้ใครรู้ไงเพราะว่าเดี๋ยวโดนเรื่องแบบเกี่ยวกับแบบคนมองเฮ้ยทำไมใช้เงินแบบ
ทำไมเวอร์
เวอร์วังอะไรเงี้ยแต่ตีท้ายครัวมาบางทีก็ต้องจัดเต็ม
แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนอะถ้าคุณจะขายบ้านหลังนี้แสดงว่าคุณมีคฤหาสน์อยู่อีกหลังนึงเลยเหรอ
ผมมีเยอะผมมีที่ดินมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เหรอ
แต่ประเด็นคือผมไม่ค่อยอยากจะไปบอกอะไรทีวีเคยเห็นป่ะจอ200นิ้วอะ
ไม่
เนี่ยสั่งมาแล้วเนี่ย
อันนั้นมันโรงหนังเลยนะ
ใหญ่กว่าพี่ไก่อีกใช่ป่ะบ้านพี่ไก่ใหญ่กว่าพี่ไก่อีก
วรายุทธ100 กว่านิ้วคุณ200เลยเหรอ
200เลยเพื่อนไงเพื่อนเป็น interior ไง เนี่ยคุณไม่เคย
อะไรว่างงไปหมด
คุณไปหลายบ้านคุณไม่
จริงมันเนี่ยงงไปหมด
หลังนี้มีผีไหม
อันนี้ไม่มีเพราะว่าเป็นทำเลไอ้บ้านป่าโน้ตเก่าบ้านป่าโน้ตเก่าป่าโน้ตเชิญยิ้ม
อ๋ออย่างนั้นเข้าไปได้ไหมลอง
แล้วเป็นพิธีกรทำไมมี2คนอ่ะ
กำลังมา
ติดธุระอยู่
มดดำเอาตาบอยสเกลมาก็ได้เสียงแหบเหมือนกัน
ก็วันนี้คุณเป็นผัวเขาไม่ใช่เหรอ
เข้ามาก่อน
คุณเป็นลูกรักเขานะ
แต่สัญญาก่อนนะ ห้ามโดนของที่ built-in ไว้นะ
อ๋อห่วงของ
ไม่ได้
ห่วงของ
ป่ะ
ป่ะป่ะนี่มาอะไรเนี่ยแจ็คไหนอะ
โซฟาเวอร์ซาเช่
นี่ไงมุมนี้ไงกำลังมาช่วงเย็นเนี่ยตรงนี้เป็นเวอร์ซาเช่โซฟาเนี่ย
ยังไม่มียังไม่มา
เดี๋ยวมาใจเย็นเดี๋ยวยังไม่มา
เอาแล้วบันไดชาวาลอฟสกี้อะ
บันไดนี่คือมุมนี้บันไดคือมุมนี้ที่จะทำต่อเติมอะ ต่อเติมเนี่ยคือทั้งหมดเลยตัวจับเป็นชาวาลอฟสกี้หมด จริง ทีวี200 นิ้วนี่
200 นิ้ว
เดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวรอ
200 นิ้วมันพอหรือไง
เดี๋ยวทุบนี่ออกหมดเลย ทุบหมดเลยแล้วก็ทำเป็นจออย่างเดียวเลย
แล้วคนดูเขาจะรู้ไหมว่าจะซื้อยังไง
ก็เดี๋ยวมาไงรอก่อนปกติคุณไปบ้านคนอื่นมีเฟอร์นิเจอร์หมดถูกป่ะ
ใช่
แต่ของเรายัง
อ๋อนั่นคือ pre-order
ถูกต้อง pre-order อยู่ ประเทศปิด
จ้าง pre-order
จริงหรือว่าเนี่ยมัน งงไปหมดละคุณมาอยู่แล้วจริง ๆ หรือเปล่าเคยมาอยู่บ้างหรือเปล่า
ผมเนี่ยจะอยู่กับไอ้ลูกน้องผมเด็กฝึกงานเฮ้ยน้อง
ที่ดูแลบ้านเหรอ
ดูแลบ้านเป็นเด็กฝึกงาน
สวัสดีครับ
เป็นเด็กฝึกงานเหรอ
ใช่ครับอยู่บ้านแจ็คแฟนฉันครับ
เอาแชมพูหมามาสระหัวคนแล้วเดี๋ยวต้องไดผมกันใหม่ต้องมานั่งรอไดผมอีกเหรออีนรก
ไปบ้านเพราะอะไรพูดให้ทุกคนฟังความจริงในโลกนี้สิ
พูด ไปบ้านใหม่
ไก่ทอด KFC
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ